ครับสวัสดีครับ ก็จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บล.ทรีนีตี้นะครับ ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับ Special Series นะครับ สิบ ประเด็นต้องรู้ก่อนการลงทุนนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ซึ่งในวันนี้มาถึง อี พี สาม นะครับ episode ที่ สาม แล้วนะฮะ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับตัวภาวะเศรษฐกิจโลกนิดนึงแล้วกัน นะฮะ ซึ่งเปิดหัวมานะครับ ดูจากตัว หัวข้อสไลด์ของเราในวันนี้นะครับ เศรษฐกิจโลกที่เรามองสำหรับภาพทั้งปี ปีหน้าปี สองพันยี่สิบสาม เลยเนี่ย ต้องบอกว่า มันเป็นปีที่ มีความเสี่ยงเปิดกว้างมากขึ้นนะฮะ แล้วความเสี่ยงตรงนี้คงจะไม่ใช่ความเสี่ยงขาขึ้น นะครับ เป็นความเสี่ยงดาวไซด์ เป็นความเสี่ยงขาลง นะครับ วัดกันแล้วหมัดต่อหมัดปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง กับปีหน้า สองพันยี่สิบสาม แล้วเนี่ยดูเหมือนนะฮะ ดูเหมือนว่าดาวไซด์ของปี สองพันยี่สิบสาม จะลึกกว่าปี สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะผ่านพ้นไปนะครับ ไปดูกันที่ bullet point นะครับ เราสรุปมาใจความสำคัญก่อนนะครับ ไตรมาสที่หนึ่งนะครับ เรามองว่าเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดนะครับ ใครยังไม่ทราบลองไปย้อนดูนะฮะ ในส่วนของ episode ที่หนึ่งได้นะครับ ซึ่งผมสรุปภาพกว้างๆไว้แล้วนะฮะ ว่าไตรมาสหนึ่งน่าจะเป็นไตรมาสที่ดีกว่าเพื่อน นะครับ เหตุผลหนึ่งนะครับ ก็มาจากไอตัวแปรเศรษฐกิจโลกนี่แหละนะฮะ ที่เรามองว่าเรื่องของความเสี่ยงนะครับ เรื่องของความน่าจะเป็นต่างๆนะครับ ที่เศรษฐกิจโลกจะเข้าสู่โหมดของภาวะหดตัวหรือว่าถดถอยนั้นเนี่ย คิว หนึ่ง นะครับ หรือว่าไตรมาสหนึ่ง มันคงจะเป็นช่วงเวลาที่สุ่มเสี่ยงน้อยที่สุด นะครับ ทีนี้นะครับ พอก้าวเข้าสู่ไตรมาสสอง ไตรมาสสาม ไปนะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างกลางปีเนี่ยเราน่าจะเริ่มเห็นโมเมนตัมของตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่ออกมานั้นเนี่ยมีลักษณะของการหดตัวมากขึ้น นะครับ เปิดมาช่วงแรกไตรมาสหนึ่งอาจจะมีบ้างนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่มันก็จะยังมีตัวแปรที่ขยายตัวได้ แต่พอก้าวเข้าสู่ไตรมาสสอง ไตรมาสสาม เมื่อไหร่นั่นแหละนะครับ ที่เราเชื่อว่า ฝั่งฟากของการหดตัวเนี่ยมันจะเริ่มออกมาเนี่ยเป็นสัดส่วนที่มากกว่านะครับ ตัวเลขที่มีการขยายตัวไป นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไตรมาสสอง ไตรมาสสาม นะครับ พอสัญญาณมันเป็นลักษณะนี้เนี่ยเราเชื่อนะครับว่านักลงทุนเนี่ยจะเริ่มมีการให้น้ำหนัก เริ่มมีการ price in นะครับ ในส่วนของประเด็นเศรษฐกิจถดถอยมากขึ้นนั่นเอง นะฮะ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ไม่จำเป็นด้วยซ้ำนะครับ ที่ไตรมาสสอง ไตรมาสสาม จะจะเข้าสู่ภาวะของ technical recession และเราก็ไม่เชื่อด้วยนะครับว่าไตรมาสสอง ไตรมาสสาม จะเป็นภาวะ technical recession นะครับ มันอาจจะมาซะนู่นเลยนะฮะ ปลายปีหรือว่าต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นู่นเลย เพียงแต่ว่าพอ โดยธรรมชาตินะครับพอนักลงทุนเนี่ยเริ่มเห็นตัวเลขที่ไม่ค่อยสดใส เริ่มเห็นตัวเลขที่หดตัวเนี่ยนะครับก็จะมีการ price in ไปก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีรูปให้ดูนะครับว่า recession probability นะครับที่ณวันนี้เนี่ยอาจจะอยู่เพียงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเดี๋ยวพอก้าวเข้าสู่ คิว สอง คิว สาม ปีหน้าเมื่อไหร่เนี่ยตัวเลขนี้เนี่ยอาจจะพุ่งนะครับเรียกว่า spike ขึ้นมาในระดับที่น่ากังวลได้นะครับซึ่งพอเข้าถึงช่วงนั้นเนี่ยเราก็คาดว่าจะเริ่มเห็นเม็ดเงินเนี่ยที่มีการไหลเข้าสู่สินทรัพย์ปลอดภัยต่างๆมากขึ้น อย่างเช่นตัวของ ยู เอส ดอลลาร์เป็นต้นนะซึ่งในทางตรงกันข้ามนะครับมันก็จะทำให้ตัวของตลาดหุ้นตัวของสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆเนี่ยมีการปรับตัวลดลงได้ ทีนี้นะครับ bullet สุดท้ายในหน้านี้นะครับเราพูดถึง tail risk ที่สำคัญในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วกันนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าไอเดียของเรานะฮะที่มองว่าเศรษฐกิจนั้นปีหน้าเนี่ยมันมีdownside ที่เปิดกว้างมากขึ้นเนี่ยนะครับกรณีฐานตรงนั้นเรายังไม่ได้มีการ factor in นะครับในส่วนของ tail risk อันนี้เลยด้วยซ้ำนะครับนั่นก็คือในเรื่องของ geopolitical risk นั่นเองนะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่หลายคนนั้น predict ได้ยากมากนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่ และเกิดขึ้นจะเป็นคู่ไหนนะครับค่ายไหนใครสู้กับใครนะครับแล้วจะออกมาเมื่อไหร่ด้วยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นปัจจัยที่มี uncertainty สูงมากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเนี่ยก็แน่นอนนะฮะภาพที่เราเคยเห็นเรื่องของรัสเซียยูเครนในช่วงต้นปีนี้เนี่ยนะครับที่มันกระทบกับเรื่องของ global trade นะฮะเรื่องของ supply chain นะฮะที่มัน disrupt ไปนะครับเรื่องของภาวะตลาดพลังงานนะครับที่มีเรื่องของ shortage เกิดขึ้นด้วยเนี่ยมันก็อาจจะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้นะครับและต้องอย่าลืมนะฮะว่าขนาดมาปีนี้เนี่ยเราก็เห็น inflation ที่มันทะลุนะครับ spike ขึ้นมานะครับจนสร้างปัญหาวุ่นวายให้กับ central bank ต่างๆแล้ว ถ้ามันมาอีกปีหน้านะฮะไม่ต้องพูดเลยนะครับไอ้เรื่องของ terminal rate ต่างๆ เรื่องของอัตราดอกเบี้ยปลายทางต่างๆ ที่ว่าว่าน่าจะจบแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่จบนะฮะมันอาจจะขึ้นทะลุเพดานต่อไปได้อีกนะครับแล้วเมื่อมาประกอบกับเศรษฐกิจที่มี downside risk เป็นทุนเดิมเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับเรื่องของ stagflation นะครับปีนี้ stagflation อาจจะยังไม่ได้เป็นประเด็นนัก แต่ถ้าสมมติว่าปีหน้ามี geopolitical risk มาอีก stagflation เนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ทีนี้นะครับมาดูในส่วนของรูปภาพขยายความนะครับสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับในหน้านี้เราจะเห็นว่านักวิเคราะห์นะครับนักนักเศรษฐศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกว่ามีการทยอยนะฮะในส่วนของการ downgrade ตัวของ global จี ดี พี นะครับปีหน้าลงมาตลอดทางแล้วนั่นเองนะครับทีนี้นะฮะสิ่งที่น่าสนใจถัดไปก็คือว่าตอนนี้สัญญาณมันก็เริ่มดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในฟากของภาคการผลิตนะครับเพราะว่าถ้าเราดูในตัวของดัชนี พี เอ็ม ไอ นะครับของประเทศสำคัญสำคัญต่างๆนะฮะจีนสหรัฐยุโรปตอนนี้เนี่ยก็ลงมาเรียกว่าต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ เรียบร้อย นะมันก็เลยทำให้ดัชนีในภาพนี้นะครับก็คือตัวของ global พี เอ็ม ไอ นั้นเนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงมาต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ ด้วยนะครับ พี เอ็ม ไอ นะฮะในอดีตมักจะเป็น proxy นะครับเป็น leading indicator ชั้นดีนะครับต่อไปยังตัวเลขเศรษฐกิจที่แท้จริงในช่วงถัดไป เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็น พี เอ็ม ไอ ต่ำ ห้าสิบ ในปีนี้แล้ว มีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นในระดับสูงได้นะครับว่าปีหน้านั้นเศรษฐกิจมีโอกาสที่จะหดตัวนะครับหรือ worse ไปกว่านั้นก็คือเข้าสู่ภาวะถดถอยนั่นเอง ส่วนในหน้านี้นะครับเราก็จะเห็นว่านักวิเคราะห์นะครับก็มีการ downgrade จี ดี พี แต่ละประเทศลงมาตลอดทางด้วยเช่นเดียวกันนะครับในฝั่งหน้านี้ก็คือตัวของสหรัฐนะครับที่ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็มีการ downgrade ลงมาแล้วประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หน้านี้ถัดมานะครับก็คือตัวของยุโรปนะครับนักวิเคราะห์ก็ downgrade ลงมาแล้วประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ยุโรปนี่ลงแรงมากนะครับเมื่อช่วงต้นปีเนี่ยคนยังคาดการณ์ว่าจะโตนะฮะเศรษฐกิจปีหน้าเนี่ยน่าจะโตประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่เลย นะครับพอแจ็คพอตเจอเรื่องของรัสเซียยูเครนเข้าไปเนี่ยณวันนี้เนี่ยคนคาดการณ์ว่าปีหน้าเศรษฐกิจยุโรปจะไม่ขยายตัวแล้วนะฮะจะกลายเป็นหดตัวบางๆนะครับหดตัวประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าโมเมนตัมของการ downgrade เนี่ยมันเกิดขึ้นในฝั่งของประเทศพัฒนาแล้วในซีกตะวันตกเนี่ยแรงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือว่ายุโรปเองก็ตาม ในทางกลับกันนะฮะในดูในส่วนของหน้านี้เราจะเห็นว่า จีนนะครับประเทศก็เป็นตัวแทนหลักในฝั่งของ emerging market นะครับตัวแทนของซีกตะวันออกเนี่ย มีการ downgrade ลงมาจริงนะครับเพียงแต่ว่า magnitude ของการลงเนี่ยมันไม่ได้รุนแรงอะไรมากนักนะครับติดลบไป ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเท่านั้นเอง เช่นกันนะครับไทยแลนด์บ้านเรานะครับเทียบตั้งแต่ต้นปีเนี่ย จี ดี พี ปีหน้าถูก revise down ลงมาเพียงแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ year to date เท่านั้นนะครับรวมไปถึงเวียดนามนะครับตัวแทนของ Frontier Market นะครับก็ลงไปเพียงแค่ประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ year to date เท่านั้น นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้ชัดนะครับดูจากรูปนี้เป็นรูปสรุปก็ได้ก็คือว่า ตัวเลขเศรษฐกิจปีหน้าเนี่ย เราจะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนของสองซีกนะครับระหว่างซีกตะวันตกกับซีกตะวันออก ซีกประเทศพัฒนาแล้วกับประเทศกำลังพัฒนานะฮะประเทศพัฒนาแล้วนะครับในฝั่งตะวันตกเนี่ยก็จะเห็นเรียกว่า จี ดี พี ที่น่าเป็นห่วงมากนะครับถ้าเทียบกับอัตราการเติบโตปีนี้นะครับในทางกลับกันนะครับในฝั่งของซีกตะวันออกประเทศกำลังพัฒนาต่างๆนะครับบางประเทศเนี่ยอาจจะมีอัตราการเติบโตที่สูงกว่านะครับอัตราการเติบโตของปีนี้ด้วยซ้ำ นะครับตรงนี้ถ้า mapping มาเป็นเรื่องของ top down investment นะฮะก็ต้องบอกว่าการลงทุนในส่วนของถ้าเราแยกเป็นประเทศต่างๆเนี่ยปีหน้านะครับการลงทุนในซีกของตะวันตกเนี่ยมันอาจจะมีความเสี่ยง downside ที่มากกว่านะครับเป็นไปได้นะครับว่าตลาดหุ้นไทยปีหน้าเนี่ยเราอาจจะมีการ outperform คนอื่นเขานะครับโดยเฉพาะสหรัฐกับยุโรป การ outperform เนี่ยอาจจะหมายถึงนะครับว่าเราอาจจะลงแหละนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะลงในระดับที่น้อยกว่าสหรัฐแล้วก็ยุโรปนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับมาดูในช่วงท้ายของวันนี้นะครับท้ายของ episode ที่สามเนี่ยเราพยายามที่จะพูดสรุปภาพสั้นๆก่อนนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าดูรูปในช่วงแรกเนี่ยอาจจะเห็นเรียกว่าความขมุกขมัวที่รออยู่นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะ point out เอาไว้นะครับก่อนที่จะจบ episode นี้ก็คือว่า ในช่วงแรกของปีนะครับหรือว่าช่วงเวลาไตรมาสที่หนึ่งนั้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เป็นอะไรที่น่า concern มาก นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าดูจากรูปนี้นะครับสัญญาณตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่ออกมาช่วงหลังเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะเห็นตัวเลขในฝั่งของภาคการผลิตนั้นดูแย่ไปนะครับแต่ในอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เป็นฝั่งของ demand นะครับฝั่งในเรื่องของเรียกว่า employment ต่างๆเนี่ยมันยังคงออกมาเซอร์ไพรส์ในทางบวกได้อยู่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาผสมผสานกันแล้วมันจึงออกมาเป็นภาพนี้นะครับที่ว่าหลายประเทศส่วนใหญ่ในโลกณเวลานี้เนี่ยรายงานตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแล้วมันก็ยังไม่ได้มีทิศทางในเชิงที่แย่มากนักนะครับยังไม่ได้ออกมาพลาดเป้าอะไรมากนักนะครับตัวเลข economic surprise ตอนนี้ก็ยังคงคลอเคลียร์อยู่ที่ระดับศูนย์เท่านั้นเองและถ้าให้เรามองต่อนะครับขีดเส้นต่อไปยังไตรมาสหนึ่งเราก็เชื่อว่าจะเป็นภาพคล้ายๆกันนะครับมันอาจจะหย่อนมานิดนึงนะครับแต่คงจะยังไม่ได้ไปถึงขั้นติดลบในระดับที่รุนแรงคล้ายๆกับช่วงกลางปีนี้ที่ผ่านไป นะครับซึ่งถ้าใครจำได้นะครับช่วงกลางปีที่ตอนนั้นเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจออกมาเมื่อไรเนี่ยก็ผิดหวังโดยตลอดเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ตลาดมีการปรับฐานรุนแรงนั่นเอง นะครับถ้าจำได้ คิว สอง คิว สาม ปีนี้เป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดปีหน้าก็เช่นเดียวกันนะครับ คิว หนึ่ง เราคิดว่าชาร์ตนี้จะยังคงทรงตัวได้นะครับก่อนที่จะไปปรับตัวติดลบแรงๆเนี่ยก็ในช่วงของไตรมาสสองไตรมาสสามนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น คิว หนึ่ง ยังไม่น่ากังวลนะครับและถ้าเราดูในเรื่องของ unemployment rate อัตราการว่างงานของสหรัฐตอนนี้มันก็อยู่เพียงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ปลายๆเท่านั้นเอง นะ สามเปอร์เซ็นต์ ปลายๆในอดีตแทบจะไม่เคยเป็นเลเวลที่มีการ trigger ในส่วนของ recession ด้วยซ้ำ นะครับยกตัวอย่างรอบล่าสุดนะฮะช่วงของ Lehman Crisis ปี ศูนย์แปด เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยต้นปีมันก็ kick off ด้วยระดับ unemployment rate เนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ up ไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก้าวเข้าสู่ คิว หนึ่ง ปีหน้าเนี่ยผมก็เชื่อว่าอัตราการว่างงานตรงนี้มันก็คงจะยังไม่ขึ้นมาถึงระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับถ้าจะเห็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าก็อาจจะเข้าสู่ในช่วงของไตรมาสที่สองไตรมาสที่สามมากกว่านะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับในส่วนของ recession probability นะครับเราก็จะเห็นว่าตัว ความน่าจะเป็นนะฮะในส่วนของการเกิดเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐนะครับก็จะเห็นว่าณวันนี้เนี่ยยังอยู่เพียงแค่ระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นะครับหกสิบถามว่าถ้าดูจากช่วงที่ผ่านมาถือว่าเยอะไหมก็อาจจะบอกว่าเยอะ นะฮะเพราะว่ามันก็มีการเพิ่มขึ้นมาต่อเนื่องนะครับจากช่วงกลางปีเนี่ยอยู่สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพียงแต่ว่าหกสิบเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เข้าใกล้ระดับ เก้าสิบ ไม่ได้เข้าใกล้ระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันพอจะบอกได้แล้วว่า recession เนี่ยคงจะเป็นอะไรที่ชัวร์ติงแล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก้าวเข้าสู่ไตรมาสแรกของปีหน้าเรายังอยู่ในระดับที่พอจะยอมรับได้นะครับกับ recession probability ตัวนี้นะครับถ้าจะมีการปรับสูงขึ้นไป แปดสิ สิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มองเช่นเดิมนะฮะว่ามันก็จะไปตกอยู่เอาในช่วงเวลาไตรมาสสอง ไตรมาสสามมากกว่านะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เรามองว่า น่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงมากที่สุดแล้วกันนะฮะสำหรับการลงทุนในช่วงของปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็เป็นบทสรุปนะฮะสำหรับ episode ที่สามนี้ซึ่งเราพูดคุยกันเกี่ยวกับตัวของ เอ่อ global economy นะครับ เศรษฐกิจโลกปีหน้าความเสี่ยงมีนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เกิดขึ้นตลอดทั้งปี ไตรมาสหนึ่งยังพอดูได้ ไตรมาสสอง ไตรมาสสาม น่าจะเป็นจุดที่สุ่มเสี่ยงที่สุด นะครับ ก็พบกันใหม่นะครับสำหรับ episode ที่สี่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวหัวข้ออะไรติดตามกันได้นะครับสำหรับ episode ที่สามมีเท่านี้ ขอบคุณครับ แล้วก็สวัสดีครับ